เห็นใช่ไหมครับหมอหนึ่งคนแล้วก็นักเรียนหมอฝึกตามไปหลายคนตามไปแล้วก็เรียนจาก หมอใช่ไหมครับ ฝีมือด้วยความรู้ด้วย ลักษณะด้วยการดำเนินชีวิตของ หมอด้วยใช่ไหมครับเราถือว่าเขาเป็นครูเขาเป็นอาจารย์หมายถึงว่าอยากจะไม่ใช่อยากจะเรียนเฉพาะฝีมือของเขาเท่านั้นอยากจะตามชีวิตของเขาด้วย และเชฟก็เหมือนกันครับเชฟก็เหมือนกัน แม่พี่น้องหนึ่งคน คุณแม่ ทำน้ำเต้าหู้เก่ง พี่น้องหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน อยากจะเรียน วิธีที่ทำน้ำเต้าหู้ครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ6 เดือน4 เดือนหรือ6 เดือน ตอนเช้าตื่นแล้วก็ตาม ชีวิตของคุณแม่ แล้วก็เรียนหลายๆอย่างแล้วก็ใช้เวลาประมาณ4 เดือนแล้วผมถามกับเขาว่าทำเรียนเสร็จแล้วหรือยังเขาบอกว่ายังไม่เสร็จ วันละ10 ชั่วโมงวันละประมาณ10 ชั่วโมงวันละ10 ชั่วโมง ระบบ สังคมเดียวกัน ระบบคริสเตียนเดียวกันครับเราได้รับชีวิตนิรันดร์โดยพระโลหิตของพระเยซูแล้ว และคนผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์ได้รับชีวิตนิรันดร์พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระผู้ช่วยเหลือของเราด้วยเรายอมรับว่าเราตอนรับว่าเพราะฉะนั้น เรา รัก พระเยซูและเรายอมรับว่าพระเยซูเป็นเจ้าชีวิตแห่งข้าพระองค์ด้วยในชีวิตนี้เมื่อกี้ เราชีวิตอยู่ตามอะไรก็ได้เราชีวิตอยู่ทำดีทำชั่วอะไรก็ไม่ใช่ครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นครูของเราและพระเยซูคริสต์อยู่ด้วยกับสาวกหลายคนหลายปีว่า ให้เราเห็น ชีวิตที่ดี ของคริสเตียนคืออะไร น้ำพระทัยพระเจ้าต่อเราคืออะไรแล้วก็เตรียมแบบอย่างที่ดีกับพระเยซูพระเยซูเป็นครูของเราเราเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ โดยเฉพาะเรา พิจารณาดูลักษณะพระเยซูคริสต์คืออะไรโดยเฉพาะเราพิจารณาดู การดำเนินชีวิตพระเยซูคืออะไรแล้วก็เรา ปฏิบัติตามครับ1โครินธ์บทที่11ข้อที่1 จะหนึ่งโครินธ์บทที่ข้อที่1จะ เราอ่านพร้อมกัน1 2 3ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตาม
ข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์
ไม่ต้องชื่นชมยินดีค่ะ ข้าพระองค์ได้รับชีวิตนิรันดร์เพราะความเชื่อของข้าพระองค์ ชีวิตนี้เราทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ น้ำพระทัยพระเจ้าคือว่า ข้าพเจ้าปฏิบัติตาม อย่างพระคริสต์ครับ1 2 3ครับเพราะฉะนั้นที่นี่จะเพราะฉะนั้นจะผมก็ถามสุดท้ายครับผมวันนี้ก็ผมถามสุดท้าย จะพี่น้อง ตอบเองครับตอบเองจ้ะพี่น้อง พระเยซูเป็นตอบ ถ้าเป็นไปตอบต่างๆก็ได้ก็ดี พระเยซู เป็น
เจ้าแห่งชีวิต
พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราของคุณ ไหม
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
โอเคถ้างั้นส่งพระเยซูเป็นเจ้า ชีวิตของเรา
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
เสียงเบาๆลง <laughs> เสียงเบาๆลง โอ้คือว่า เป็นเจ้าหมายถึงเราอะไรหมายถึง ถ้าองค์พระเป็นเจ้าทรงโปรดจะกระทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเบาๆสามถ้าอย่างนั้น <laughs> ถ้าอย่างนั้นสามพระเยซูเป็นพระอาจารย์ของเราไหม
เป็นค่ะ
เสียงน้อยมาก พี่น้องครับคิดครับพี่น้องวันนี้กลับที่นี่ด้วยกลับบ้านด้วยคิดครับ วันนี้ พระเจ้าตรัสกับเราคือว่า เราเป็นใคร พระเยซูเป็น พระผู้ช่วยรอดของเราหรือเปล่าพระเยซูคริสต์เป็น เจ้าแห่งชีวิตของเราหรือเปล่าพระเยซูคริสต์เป็นพระอาจารย์ของเราหรือเปล่า ถ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดเราจงเชื่อ ถ้าพระเยซูเป็นเจ้าเราจงเชื่อฟัง ถ้าพระเยซูเป็นพระครูเรา ปฏิบัติตามการดำเนินชีวิตของพระเยซู นี่ชีวิตคริสเตียน ดู YouTube ค่ะจะสุดท้ายจากดู YouTube ผมก็ประทับใจ YouTube นี้ ของคนไทยของคนไทยจ้ะ
ไทยประกันชีวิต
จ้าโอเคจ้าจ้า
การให้เป็นเหตุให้มีความสุข
จ้า ผมก็ สนองกับจ้า วันนี้ เราคิด แบบอย่างที่ดีของพระเยซู ที่จะเราต้องปฏิบัติตามคืออะไรพี่น้องก็รู้ถึงเดี๋ยวนี้ รู้แล้วค่ะ เรียนแล้วอ่านแล้ว จ้ะ ภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณหนูนาช่วยคุณเอกใช่ไหมครับ โอ้ใช่ไหมครับโอ้ดีมาก โอ้ดีมาก
เอามาใช้โอ้โหได้รางวัลเนาะ
ดีมาก
เอามาใช้
คุณหนูนาก็
ทำดีใช่ไหม
คิดถึงคุณเอกใช่ไหมครับ
ครับ
คุณเอกแล้วก็อยากจะช่วยโอ้ดีมาก จ้ะ พี่น้องก็นี่คือลักษณะคนไทยใช่ไหมครับลักษณะคนดีมากลักษณะคนไทย ก็คนเกาหลีเข้าใจได้คนไทยก็เข้าใจด้วยจ้ะ ชีวิตคริสเตียนคือว่าข้อที่3
เอามาใช้กำบันคนที่ทำกำบันแล้ว
โอเคโอเค
ตบมือ
จะวันนี้เราถือว่าพระเยซูคริสต์เป็น พระอาจารย์ของเราพระครูของเราถ้าอย่างนั้น เราคิดว่า แบบอย่างดีของพระเยซู ที่จะเราปฏิบัติตามคืออะไร แล้วก็อาทิตย์นี้เราพยายามปฏิบัติตาม นี่คือถือว่า เราเป็นคริสเตียน คริสเตียนหมายถึงเป็นคนของพระคริสต์เป็น คนของพระคริสต์นี่คือคริสเตียนครับ สาวกหมายถึงอะไรสาวกหมายถึงคนที่ตาม ชีวิต อาจารย์ครับสาวกหมายถึงคนที่ตามชีวิตอาจารย์เราเป็นสาวกครับ ใช่ไหมครับเราเป็นคริสเตียนด้วยเราเป็นสาวกพระเยซูครับ หมายถึงว่าเราถือว่าพระเยซูเป็นแบบอย่างที่ดีบนโลกนี้และข้าพเจ้าอยากจะปฏิบัติตามอย่าง พระคริสต์ ชีวิตคริสเตียนวันนี้อย่างน้อยเราคิดสามอย่างครับ เราเป็นใคร พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระองค์ทรงเป็น องค์พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็น พระอาจารย์ ใช่โอเคเราอธิษฐานด้วยกัน เราคิดครับเราคิดอธิษฐานด้วย ใครครวญด้วยกัน วันนี้เรา ถือว่าพระเยซูเป็นพระครูของเราถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ อาทิตย์นี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราว่าจงตาม อย่างพระคริสต์ แบบอะไร แล้วก็พยายาม ปฏิบัติตามพยายามปฏิบัติตาม นี่คือชีวิตคริสเตียน ได้รับชีข้าพเจ้าได้รับชีนิรันดร์แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำดีทำชั่วก็คงไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ไม่ใช่ นี่คือ เลียมผิดครับเลียมผิด
ถ้า
เลียมผิด
อาจารย์ฟังวันนี้น่าจะตกใจเหมือนกัน
เปลี่ยนเจ้าแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เราห่างไกลจากพระเจ้าเพราะฉะนั้น พระเยซูยอมตายเพื่อเราและเพราะพระโลหิตพระเยซูเรากลับคืนดีกับพระเจ้าและหลังจากนั้นเราอยากจะชีวิตอยู่ ดำเนินกับ พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็อีกไม่นานเราสู่สวรรค์แล้วก็เราพบ พระเจ้าค่ะ บนโลกนี้ เราต้องมีการงานค่ะ อยากเหมือนพระเยซู ปฏิบัติตามอย่างพระเยซู เราอธิษฐาน1 นาทีก่อนแล้วก็หลังจากนั้น คุณหนูนะ คุณหนูนะอธิษฐานเพื่อเราอีกครั้งหนึ่งครับโอเคอธิษฐาน1 นาที2 นาทีแล้วก็คุณหนูนะอธิษฐานครับ
พระองค์ทรง
ชีวิตของเราไม่เป็นของพระเจ้า
พระองค์ทรง
คุณพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา และขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงใช้ชีวิต
ดำเนินชีวิต
ก่อนหน้านี้เพื่อให้เราได้เห็นถึงความอัศจรรย์ของพระเจ้าเจ้าค่ะ
ให้เรา
และที่ทรงเสมอว่าเรานั้นเป็นผู้
นั้นที่พระองค์จะทรงเป็น
เป็นผู้ของพระเจ้าที่ทรงให้เราได้รู้ถึงพระทัยของพระองค์และเราที่จะทำตามและเราที่จะ
ให้เรา แบบอย่างของพระองค์
ไม่เดินหลงไปในทางของพระเจ้าเจ้าขอให้เรานั้นที่จะ
ให้เราที่จะรักพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงรักขอพระองค์ที่ทรงเจิมให้เราที่จะมาจับมือตามที่พระองค์จะทรงเปิด
จับมือแน่นกับเราเพื่อที่เรานั้น จะไม่เดินไปทาง
ให้เรา เป็นคนของพระองค์และเดินตามพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเราขอพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายและก็ทรงเป็น
พระเจ้าที่ทรงประทาน สติปัญญาให้กับเรา ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันให้เราชนะการล่อลวงจาก
อาจารย์ ที่เรา
ซาตาน
โอเคคุณโดนาอธิษฐานหน่อยครับ
สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณความรักของพระองค์ที่มาสู่ชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ที่เราได้ยินจากอาจารย์กว้าง ขอพระองค์ที่จะทรงให้พระคำในวันนี้ที่จะ เตือนและสอนให้เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นใครในชีวิตของเราและขอให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดและพระเจ้าเป็นใครพระเจ้าเป็นอะไรในชีวิตของเราให้เราตอบตัวเองด้วยความรู้สึกของเราจากชีวิตจริงของเราที่เราใช้ดำเนินกับพระเจ้าว่าพระองค์เป็นใครขอให้เราเรียนรู้ในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและขอให้เราตอบสนองความรักของพระองค์ที่พระองค์มีต่อชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราขอให้เราเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเรียนรู้ที่จะฟังแล้วเอามาใช้ในชีวิตของเราจริงๆขอพระเจ้าที่จะเมตตาพี่น้องของเราทุกคนในวันนี้ที่เราจะยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายในชีวิตของเราพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราพระองค์สำคัญกับชีวิตของเรามากกว่าสิ่งอื่นใดขอพระองค์ที่จะทรงให้พี่น้องของเราทุกคนนั้นที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าฝากชีวิตของพี่น้องของเราทุกๆคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนอาเมน